สวัสดีครับผม TDQ นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม FL Studio เบื้องต้นนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาหรือว่าอยากทำเพลงทำบีทด้วยตัวเองนะ แล้วในคลิปวิดีโอแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พาไปดูหน้าต่างเบื้องต้นของตัวโปรแกรม FL ก่อนนะครับ โดยจะเริ่มที่หน้าต่างของเมนูนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม FL Studio นะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน21 นะครับ คือตัวล่าสุดที่ทำการอัปเดตมานะครับ ในส่วนแรกที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำความรู้จักนะครับ ก็จะเป็นในแถบของส่วนเมนูของตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละส่วนของเมนูมันใช้ทำอะไรบ้างนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดครบทุกส่วนนะครับโดยผมจะพูดเฉพาะในส่วนที่ผมได้ใช้งานบ่อย แล้วก็ได้ใช้จริงนะครับผม มาเริ่มที่เมนูแรกเลยนะครับ เมนูไฟล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหน้าตาของโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมทั่ว ๆ ไปนะครับ ก็จะมีการเลือกเทมเพลตนะครับ การเปิดโฟลเดอร์ การเซฟ การ Import ไฟล์ การ Export ไฟล์ แล้วก็เป็นประวัตินะครับในส่วนนี้ สำหรับในเมนูไฟล์เนี่ยที่เราจะได้ใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นพวกการเปิดงาน การเซฟงาน แล้วก็การ Export งานนะครับ ตัวนี้น่าจะได้ใช้บ่อยที่สุด เพราะว่าจะเป็นส่วนที่ใช้การส่งออกไฟล์ให้กลายเป็นไฟล์เสียงนะครับ เดี๋ยวการใช้งานเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันในคลิปต่อๆไปนะฮะ เมนูต่อไปนะครับ Edit นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นการ Copy การ Cut Ctrl C Ctrl V ทั่วไปเหมือนโปรแกรมอื่นๆนะครับผมให้จำคีย์ลัดไว้ดีกว่า จะสะดวกกว่าการมากดตรงนี้นะครับ เมนูต่อไปนะครับ ชื่อว่าเมนู Add นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการเปิดใช้งานตัว Plugin นะครับ แต่ โดยปกติเราจะไม่ค่อยได้เปิดที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดที่ในส่วนอื่น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เมนูต่อไป Pattern นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดการพวกเครื่องมือการใช้งานของ Pattern ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้อีกทีตรงที่อยู่ในตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า Picker เนาะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกที ส่วนต่อไปนะครับ View อันนี้ก็จะเป็นการเปิด พวกเครื่องมือต่างๆ ให้มันแสดงผลนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถลองไปกดใช้ได้นะครับ ว่าอยากให้มันเปิดปิดตัวไหนไว้ หรือว่ายังไงก็ลองกดได้นะครับ เมนูต่อไปนะครับ Option นะครับผม ในส่วนนี้จะมีส่วนบางส่วนที่เราได้ใช้บ่อยนะครับ ก็จะมีAudio Setting นะครับผม File Setting แล้วก็ Manage Plugin นะครับ 3 ตัวนี้จะได้ใช้บ่อยนะครับ เดี๋ยว 3 ตัวนี้เดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆให้รู้จักหน้าตาการใช้งานนะครับ ในส่วนของ Audio Setting นะครับก็จะเป็นการใช้สำหรับการตั้งค่าพวก device หรือว่า Audio Interface นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปที่ช่วยสอนการตั้งค่าการใช้งานบันทึกเสียงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ลองไปหาดูกันในช่องได้นะครับผม ต่อไปนะครับ File Setting นะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเรามีพวกไฟล์ Sample หรือว่ามีไฟล์ Audio เนี่ย เราจะต้องทำการกำหนดตัวโฟลเดอร์ตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะสามารถนำมาใช้งานสะดวกมากขึ้นนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆ กดที่ตรงรูปโฟลเดอร์ที่เมาส์ชี้นี่นะครับ แล้วก็เลือกตัวโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆทำการเก็บรวบรวมตัว Sample ไว้นะครับ กด add เข้ามาได้เลย มันก็จะขึ้นมาแบบของผมนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้สามารถตั้งชื่อได้ด้วยนะ มันก็คืออันนี้นะครับที่ผมทำไว้ เห็นไหมส่วนต่อไปนะครับเมนู Tools นะฮะ อันนี้ก็จะได้ใช้บ่อยในส่วนที่เป็นมาโครนะครับ ที่ผมได้ใช้บ่อยนะ ก็จะมีตัว Switch Smart Disable for All Plugin นะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนที่ใช้สำหรับปิดตัวใช้งาน plugin ที่ไม่ได้ทำงานในช่วงเวลานั้นๆนะครับ มันจะช่วยเซฟการทำงานของคอมพิวเตอร์เวลาเราทำงานนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ Switch Audio Clip to นะครับ อันนี้เราจะได้ใช้บ่อยเหมือนกันเวลาเราใช้ loop หรือว่าใช้ sample อะไรบางอย่างเนี่ย แล้วเวลาเราเปลี่ยนค่า tempo ครับ หรือว่าค่า BPM เนี่ย เสียงมันจะเพี้ยนไปด้วยใช่ไหม ให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเราเปลี่ยนค่า BPM หรือว่าเปลี่ยน tempo เนี่ย ตัว sample น่ะมันจะไม่ยืดไปด้วย เดี๋ยวเราคงได้เห็นการใช้งานในส่วนต่อๆไปนะครับ เมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูสุดท้ายนะ ชื่อว่า Help นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่วยเหลือต่างๆ จากทีมงานของ FL Studio โดยตรงเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากศึกษาด้วยตัวเองก็สามารถกดที่ Help Index ตัวนี้ได้เลยนะ แต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วก็ตัวข้อมูลจะละเอียดแบบยิบย่อยเลยนะครับ ถ้าใครมีทักษะเรื่องการอ่านก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับ ก็จะเป็นตัวพวก detail อะไรต่างๆ about นี่ก็จะเป็นตัวบอกตัวเวอร์ชันปัจจุบันที่เราใช้อยู่ ใช้รุ่นไหนอยู่อะไรยังไงประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่ผมได้อธิบายไป หวังว่าจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่นะครับผม ถ้ามีเนื้อหาส่วนไหนที่มันตกหล่นไปก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วในส่วนไหนที่เพื่อนๆอยากจะรู้เพิ่มเติมในส่วนที่ผมไม่ได้อธิบายไป เพื่อนๆก็สามารถแชทมาถามผมได้นะครับ แล้วผมจะช่วยอธิบายนะสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตเนื้อหาเกี่ยวกับการฝึกใช้งานโปรแกรมมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ